สรุปแนวทางการปั้นและสอนเล่น Vergil ตัวละคร ดี พี เอส กายภาพที่เล่นเป็นแล้วโคตรแอคที่สุดในเกมณตอนนี้มาเริ่มกันเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ดูอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม วันนี้ก็จะบอกแนวทางการปั้นตัวของป๋า Vergil พร้อมกับสอน combo พื้นฐานแบบลิงๆให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจและนำไปปรับใช้กันนะครับผม ผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่า combo ของ Vergil แล้วก็ดันเต้นั้นจะเป็น combo ที่ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะสามารถออกแบบหรือ creative combo ของ Vergil ดันเต้ได้ตามสะดวกสบายได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ผมนำให้เพื่อนๆดูในวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งส่วนใน combo ทั้งหมดที่ ผู้เล่นต่างชาติเขาคิดค้นขึ้นมานั่นเองนะครับผมเนาะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมาดูกันที่ แนวทางการปั้นตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมโดยตัวของ Vergil ผมจะรันไว้ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนเลยว่าประจำตัวครับบังคับให้มีเลยนะเพื่อที่ damage ที่รุนแรงนั่นเองนะครับผมก็คือตัวของยามาโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆก็สามารถปลดขั้นแล้วก็ฝัง skill memory หรือว่า harmony อาวุธได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โดย skill อาวุธนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงบน้อยหรือว่าไม่ใช่สายดองก็สามารถปลดแค่ช่องเดียวนั่นก็ได้นั่นเองนะผมซึ่งช่องเดียวที่เราจะใส่ก็จะเป็น Deadline Timing นะส่วนที่เหลือนะครับถ้าเป็นเพื่อนเป็นสายดองก็สามารถใส่ได้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการฝัง harmony เอ้ยสำหรับการฝัง skill อาวุธนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ส่วน harmony นะครับผมหลักๆเลยเนาะเราก็จะใส่เป็นเซตนี้นั่นเองนะครับผมมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฝัง harmony อาวุธนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือทางการใส่ memory นะครับผม โดย memory เราจะใส่เป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตพื้นฐานของ Vergil เลยนะ แต่มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสองเซตได้นะครับผมสำหรับเซต memory ของ Vergil นะครับผม ส่วนการฝัง skill นะครับเราจะฝังประมาณนี้เลยนะครับก็คือด้านบนเราจะใส่เป็น Attack กับ cri สิบห้า หกช่องนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านล่างเราจะใส่เป็น Spirit Move หรือก็คือแต้ม ulti หกช่องนั่นเองนะครับผมเพื่อที่ได้ ulti แรงๆเนาะประมาณนี้ครับสำหรับการฝัง skill ของ Vergil นะครับโอเค ส่วนขับนะครับผมก็ใช้เสริม damage กับเพิ่มความเท่นั่นเองนะครับผม skill ก็ใส่ไว้ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับขับของ Vergil นั่นเองนะครับประมาณนี้นะ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการปั้นตัวของ Vergil นะครับผม ส่วน rank ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะดันขึ้นมาได้เลยนะครับผมแต่ว่าขั้นต่ำ S สอง ตัวก็เล่นได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายอวยก็สามารถดันขึ้น เอส เอส บวกได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเหมือนกันเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัว collab ที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Vergil แล้วก็ดันเต้นะครับผมแต่ว่านะก็ไม่ได้เก่งเทียบเท่าตัว meta เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโหมดอื่นอย่างเช่นพวกโหมดธาตุรองต่างๆนี้ตัวของ Vergil กับดันเต้ก็ถือว่ามี damage แล้วก็มี content ให้ลงประจำอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ ไกด์ในการแนะนำแนวทางการปั้นของ Vergil นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่าทำตามได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะต่อไปเราก็จะไปดูกันที่แนวทางการ combo นะครับผมเทคนิคพื้นฐานในการ combo การใช้ skill การใช้ orb ของ Vergil เลยนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าการฝึกเล่นหรือว่าฝึก combo กันแล้วนั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะว่า combo ของ Vergil นั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาได้เลยนี่นะเพราะ combo ของ Vergil กับดันเต้นั้นเป็น combo ที่ไม่ตายตัวเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมซึ่งที่ผมนำมาแบ่งปันนี้ก็จะเป็น combo ที่พี่หลักเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคมาครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือการโจมตีปกติของ Vergil นั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะเป็น Judgment Cut Mini นั่นเองนะครับผมวิธีการใช้ Judgment Cut Mini ก็คือให้เรากดโจมตีค้างหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วกดปล่อยจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีเทคนิคที่ทำให้เราใช้ Judgment Cut ได้ต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะจับจังหวะยากนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกพอสมควรนะครับผมเราถึงจะสามารถใช้ Judgment Cut Mini ได้แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมแต่ว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ทำให้เราใช้ในการโจมตีบอสจากระยะไกลได้นั่นเองนะผมท่านี้นะถือว่า damage แรงเรื่องอยู่นั่นเองนะครับผมบนฟ้าก็ได้เหมือนกันนะ นี่นะครับผม อย่างนี้นะครับผมมักจะไหวไหมเมื่อกี้ผมจะกดได้สองครั้งต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งมันทำยากมากนะแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ผมมันจะเป็นอีกหนึ่งท่าที่ทำให้เราเล่นระยะกับบอสได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นท่าที่งัดศัตรูขึ้นฟ้านะผมใช้ในการเคลียร์พวกกิกกี้นะอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็จะคัดปิดท้ายครับผมแล้วก็ลงมาอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นปกติเราจะใช้ไม่ดาบต่อเลยนะ แล้วก็ไปงี้ครับผม อันนี้เป็นพวก combo การเคลียร์กิกกี้นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราก็จะแทงดาบรัวเลยนะครับผมพอ stack เราได้สามร้อยปุ๊บเรา Judgment Cut รอบแรกเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือสำหรับ combo ในการเคลียร์พวกกิกกี้นะครับผม โอเค ต่อมาจะเป็น combo ในการเล่นระยะกับบอสนั่นเองนะครับผม เราจะใช้งี้นะ ก็คือเคลื่อนจอย dash ฟันนั่นเองนะครับผมอย่ามาโตะอย่างนี้ปุ๊บ เปิดเก็บ stack ปุ๊บ เราจะแปลงร่างรอบแรกนั่นเองนะครับผม จากนั้นเราจะกดฟันไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็กด Judgment Cut นี้ต่อเนื่อง จากนั้นเราก็จะสไลด์ฟัน แต่ว่านี่จะทำยากนิดนึงนะครับผม ถ้าเกิดเราเห็นว่าบอสมันเริ่มออกท่าทางอะไรแปลกๆ แล้วก็ Judgment Cut ปิดท้ายไปเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะใช้มิราดขัดมันแบบนี้ แล้วก็ขับหมุน X ไปนิดนึงนะครับผมเหมือนท่านี้ก็ได้นะ จากนั้นพอเรามี orb แล้วเราจะกดสีเหลืองอย่างนี้ แปลงร่างรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบาย combo ที่หลังนั่นเองนะครับผม อันนี้โชว์เป็นคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะ โอเคนะครับ เริ่มกันที่ combo แรกกันเลยนั่นเองนะครับผม เป็น combo ที่ง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะฝึกเล่นนั่นเองนะผม เดี๋ยวผมขอเก็บ orb ขึ้นมาก่อนนะครับ จะพยายามสอนให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับผม ว่าการอธิบายอาจจะอธิบายจับใจความยากหน่อยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องใช้สมาธิในการเล่นสูงพอสมควรนะผมสำหรับ Vergil นะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือ combo ที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะผมก็คือ orb เหลืองนะ กด orb เหลืองนะครับผมกดจิ้มไปสองครั้งครับ เพื่อเก็บ stack นะ ประมาณนี้ครับ พอ stack ครบเรากดแปลงร่างครับพอแปลงร่างเสร็จเราจะกดอันนี้นะ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่มอนติด slow นะครับผม โอเคจะเป็นประมาณนี้ครับผม พอเรากดเสร็จนะ เราใจมันครับเลยครับ อันนี้คือ combo ที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผม ในระหว่างที่เรากด orb เหลืองนั้น เราสามารถใช้ skill โจมตีปกติก่อนจะกระโดดค้างก็ได้นี่นะครับผม เพราะว่าจะทำให้เราสร้าง damage แล้วก็เก็บ stack ได้สามร้อยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ combo orb เหลืองนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็น combo orb แดงกับ orb ฟ้านี่นะผมที่ผมเคยใช้ให้ดูช่วงต้นนะ มาครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำแบบช้าๆเลยนะ โอเคครับ อย่างแรกนะครับผม เราจะกดเคลื่อนที่หรือว่ากดปุ่มจอยนะครับผมสไลด์แล้วก็ฟันอย่างนี้ สไลด์แล้วก็ฟันอย่างนี้ แล้วก็ปาดไปอย่างนี้นะผมตอนมอนมันติดระยะอย่างนี้ เราก็จะแปลงร่างต่อครับพอแปลงร่างเสร็จเรากดโจมตีค้างครับ โอเคนะ จะเป็น Judgment Cut mini แบบนี้ แล้วเราก็จะฟันไปนี่นะครับผมไปเลยนะ แล้วก็สไลด์ฟันไปเลยครับผม พอ stack เราก็จะหมดเราก็จะกด Judgment Cut ปิดรอบไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราจะกดสีฟ้าเตรียมไว้ เพื่องัดมอนขึ้นฟ้าต่อชาร์จ แล้วก็ขับครับ แล้วเราก็จะลำไปเรื่อยๆอีกนั่นเองนะครับผม โอเคนะ พอเรามี stack นะครับผม เราก็จะได้แปลงร่างอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นการวน combo เลยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคนะ อันนี้จะเป็นการวน combo แต่ละ orb ไปเรื่อยเลยนั่นเองนะครับผม ใช้ในการเคลียร์กิกกี้ก็ได้ หรือใช้ในการตบกับบอสก็ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตบกับบอสส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ orb มิลาดเป็นหลักนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผม จะเป็นประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนจะตามทันกันนะครับโอเค ถ้าใครตามไม่ทันก็สามารถกอดูหลังๆได้นั่นเองนะครับผม โอเคเนาะ อีกรอบนึงนะครับอันนี้ทำให้ดูช้าๆนะเมื่อกี้เป็นการวน combo แต่ละ orb นั่นเองนะครับผม ส่วนท่ายากต่างๆในในคอมนะครับผมอย่างในเกมต้นฉบับนั้นที่เป็นท่า full combo ในคอมเนี่ย ก็ทำได้กันนะครับผมใน collab นะแต่ว่ามันต้องเร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งผมก็มี trick ในการสอนแล้วนะแต่ว่าขอขอเวลาในการฝึกอ่าท่า combo ในคอมก่อนนั่นเองนะครับผมอ่าใน Devil May Cry ภาคห้า Original นั่นเองนะครับผม คือผมมีสูตรแล้วแหละเพราะว่าพี่หลังเขาทำคลิปสอนแล้วเนาะโอเค มาครับผมอันนี้อีกรอบนึงแบบช้าๆนะ สไลด์ฟัน orb แดงครับ สไลด์ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นับใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา โอเคครับเหมือนเดิมครับเริ่มแรกครับสไลด์ฟัน ปุ๊บอย่างนี้เก็บ stack ต่อฟันเสร็จแปลงร่างครับแปลงร่างเสร็จกดโจมตีค้าง โจมตีค้างเสร็จปุ๊บ แล้วก็สไลด์ฟันครับ สไลด์ฟันไปพอ stack เราใกล้หมดครับ Judgment Cut รอบแรกไปครับ จากนั้นเรากดมิลาดรอเลยครับผมงัดขึ้นฟ้าแล้วก็ชาร์จไปครับผมจากนั้นก็โจมตีปกติไปเรื่อยนะครับผมเพื่อรอ orb เรากลับมานะ พอ orb เรากลับมาครบสามเราก็กดงัดขึ้นไปอีกฟ้าหนึ่งครับ แปลงร่างอีกรอบหนึ่งครับ พอแปลงร่างเสร็จเราก็จะกดโจมตีต่อต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับผมโอเค พอ stack มาแล้วเราก็ Judgment Cut อีกรอบหนึ่งเลยครับ จากนั้นก็เตรียม orb เหลืองไว้นะ โอเค orb เหลืองเสร็จเรากดโจมตีไปเลยครับแล้วก็โจมตีปกติไปรอ orb มานะครับ orb มาแล้วเราก็ใส่ไปเลยครับผม แปลงร่างอีกรอบหนึ่งครับ Judgment Cut อีกรอบหนึ่งเลยครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ combo ของ Vergil นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมสำหรับ trick สอน combo Vergil แบบพื้นฐานแบบลิงๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วในสนามจริงนั้นเราจะใช้ orb แดงกับ orb ฟ้าเป็นหลักนั่นเองนะผมแต่ส่วนใหญ่ในสนามจริงเวลาเจอกับบอสเราจะใช้ดาบมิลาดเป็นหลักนั่นเองนะผมเพราะว่ายามาโตะนั้นมันจะใช้ยากนิดนึงเวลาสู้กับบอสนะครับผมในตอนที่เป็นโหมดแปลงร่างเนาะเราจะใช้แค่เฉพาะกับ Judgment Cut แบบมินิในการสู้กับบอสนั่นเองนะครับผมเพื่อหลักแล้วก็จะใช้เพียง orb แดงกับ orb ฟ้าเป็นหลักนั่นเองนะผมส่วน orb เหลืองนี่เอาไว้ในตอนที่เราทำ slow กับบอสได้เลยนะผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ combo ของ Vergil นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับโชคดีนะทุกคน